เป็นภาชนะของผู้ที่จะบรรลุธรรม และมีภาชนะนี้ภาชนะเดียวเท่านั้นที่ได้ชื่อว่ามีบารมีเต็มแล้ว เป็นภาชนะที่บรรลุธรรมได้ ในชาตินี้ด้วย ถ้าพลาดจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ย ก็หมดกัน โอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกก็แทบไม่มีเลย เป็นไปได้ยากแสนยากเลย อุปมาเหมือนโยนเข็มลงมหาสมุทรอะไร หาแทบตายหายังไงก็หาไม่เจอ เนี่ยมันยากขนาดนั้นก็ได้เกิดมาได้ภาชนะชั้นเลิศแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดมามันหลงมาเกิด ด้วยความโง่อะไร เมื่อได้มาเจอภาชนะอันเลิศนี้แล้ว ต้องรีบใช้ประโยชน์ จากภาชนะนี้รีบเข้าหาครูบาอาจารย์ ที่ท่านสอนเรื่องปัญญาเรื่องการไม่เกิดเท่านั้น เนี่ยต้องรีบเข้าหารีบทำความเข้าใจ อธิษฐานเอาจริงเอาจังจะไม่เกิด จะสอนจิตตัวเองจะฟังเทศบ่อยๆสอนใจตัวเอง เพื่อให้มันเกิดความคุ้นชินได้ยินทุกวันนะว่าไอ้ก้อนนี้ก็เป็นเป็นก้อนภาชนะธรรมชาติ มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ต้องสอนตัวเองบ่อยๆ